มาอยู่กันนะครับผมหดผักหดหญ้ากันนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ให้บอกกดไลค์กด subscribe กันนะหดผักหดหญ้ากันนะครับหดต้นพริกกันนะครับผม บรรยากาศน้ำแหลนนะครับอากาศยามตอนเช้ากันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศ หดผักหดหญ้าอยู่ในบ้านนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่มาดูคลิปนี้กันด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม น้ำแรงนะครับวันนี้น้ำแรงกดผักกดหญ้ากันโอ้สุดยอด กดอยากกดต้นพี่กันนะคะที่อยู่ช่องโจ้สายลุยที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ที่ทางบรรณาท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยที่มาติดตามคลิปนี้นะครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ ก็หดผักหดหญ้ากันครับวันนี้กันน้ำแรงนะครับผม น้ำแรงเลยได้หดผักเต็มที่เลยนะครับผม ตอนไปเรียนที่โฮฝกกลับไปเออ ยังไม่สะใจนะครับ เอฟ ซี ตอนไปเรียน ไม่ได้ ข้าวกิน ก็เลยนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ นะครับที่เราเจอสวัสดีนะครับที่มาติดตามคลิปที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ